สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผักกาดทัชกรกิติรัตน์กุลค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอสาธิตการใช้งานกล้องจุลทรรศน์ชนิดสองตาค่ะ รุ่น XSP สองร้อย นะคะสำหรับกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ของเราค่ะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสง กล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสงเป็นยังไงนะคะ ก็คือมีแสงอยู่ที่แหล่งกำเนิดอยู่ที่บริเวณฐานของกล้องนะคะ โดยแสงนะคะจะขึ้นตรงมาอยู่ที่ตัวคอนเดนเซอร์หรือว่าเลนส์รวมแสงค่ะ และก็ส่องผ่านมาที่ตัวเลนส์วัตถุนะคะ จากนั้นก็จะผ่านมาที่ส่วนของเลนส์ตาค่ะทำให้เราสามารถที่จะเห็นเซลล์ที่เราใช้ส่องนะคะ บนแท่นวางตัวนี้นะคะ แท่นวางสไลด์ โดยตัวอย่างที่เราจะใช้ศึกษาร่วมกับกล้องจุลทรรศน์ประเภทนี้นะคะ จะต้องอยู่บนแผ่นสไลด์ค่ะ ก็คือตัวแผ่นสไลด์ของเรานะคะ ก็จะมีตัวเซลล์หรือว่าตัวอย่างที่เราต้องการศึกษาค่ะ จะมีการย้อมสีนะคะ หรือว่าไม่ย้อมสีก็ได้ค่ะ เป็นตัวอย่างหรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เก็บมาจากน้ำก็ได้ค่ะสำหรับกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ของเรานะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่มีความพิเศษก็คือตัวเลนส์วัตถุของเราค่ะ เป็นชนิด Infinity สามารถที่จะใช้งานด้วยระยะแสงอนันต์นะคะ นักน้องนะคะ ไม่ว่าจะเรียนระดับมัธยม หรือว่ามหาลัยก็สามารถที่จะใช้กล้องจุลทรรศน์ประเภทนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณลักษณะของกล้องกันเลยค่ะ สำหรับคุณลักษณะของกล้องรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของหัวกล้องค่ะ เป็นกล้องชนิดกระบอกตาคู่เอียง สี่สิบห้า องศา และสามารถที่จะหมุนหัวกล้องได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกันค่ะ เมื่อทำการหมุนหัวกล้องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ใช้สกรูค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะทำการยึดหัวกล้องไว้นั่นเอง ถัดมาในส่วนของเลนส์ตาค่ะ มีกำลังขยาย สิบ เท่าจำนวน หนึ่ง คู่ค่ะ และมีขนาดของ Field of View อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ สามารถที่จะปรับหมุนไดด็อปเตอร์ได้ทั้งสองข้างด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของแป้นบรรจุเลนส์วัตถุนะคะ สามารถที่จะบรรจุเลนส์วัตถุได้ถึง สี่ เลนด้วยกันค่ะ และก็หมุนด้วยระบบ ball bearing ค่ะ และตัวเลนส์วัตถุของเรานะคะ เป็นระบบป้องกันเชื้อราแบบ Infinity Optical System ค่ะ ซึ่งเลนส์วัตถุเป็นชนิด Infinity Panachromatic มีทั้งหมด สี่ ขนาดด้วยกันค่ะ ก็คือขนาด สี่ เอ็กซ์ ค่ะ สิบ เอ็กซ์ สี่สิบ เอ็กซ์ และก็ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แท่นวางวัตถุนะคะ เป็นชนิดสี่เหลี่ยมยึดติดกับตัวกล้อง มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ และก็มีระบบปรับเลื่อนสไลด์แบบห้อยต่ำ สามารถที่จะปรับเลื่อนสไลด์ในแนวแกน X และแกน Y ระยะ เจ็ดสิบแปดคูณห้าสิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ เลนส์รวมแสงนะคะ เป็นชนิด Abbe Condenser ที่มีค่า เอ็น เอ หนึ่งจุดสองห้า ค่ะ สามารถที่จะปรับเลื่อนขึ้นลงได้แบบนี้นะคะ และก็ยังมีม่านปรับแสงนะคะ เพื่อที่จะปรับขนาดของรูรับแสงหรือว่า Iris Diaphragm ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของระบบโฟกัสค่ะ จะมีปุ่มปรับภาพหยาบแล้วก็ภาพละเอียดชนิดแกนร่วมกันค่ะ และก็ยังมีวงแหวนปรับความฝืดอยู่ด้านในสุดด้วยนะคะ สำหรับระบบไฟส่องสว่างนะคะ จะใช้หลอดไฟชนิด แอล อี ดี เป็นแหล่งความสว่าง และก็มีปุ่มเปิดปิด และก็ปุ่มเร่งไฟแยกออกจากกันค่ะ ก่อนที่ผู้ใช้จะเริ่มใช้งานนะคะ ให้ทำการปลด safety lock ก่อนค่ะ โดยถอดกล่องครอบฐานกล้องบริเวณด้านล่างออกนะคะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะคะที่อยู่ในกล่องของเรานะคะ ไขน็อตนะคะที่ยึดระหว่างแผงเหล็กกับตัวกล้องออกมาค่ะ หลังจากที่เราไขออกมาแล้วนะคะ จะทำให้ปุ่มปรับภาพหยาบของเรานะคะ มีระยะการหมุนปรับที่ยาวขึ้นนั่นเองค่ะ และก็ให้นำตัวนี้นะคะ ที่เป็นกล่องครอบฐานกล้องค่ะ ใส่เข้าไปที่เดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการดูแลรักษาและก็เก็บกล้องจุลทรรศน์นะคะ หลังการใช้งานแล้วแนะนำให้ผู้ใช้นำกระดาษเช็ดเลนเช็ดที่บริเวณเลนตาค่ะ เลนวัตถุ คอนเดนเซอร์ แล้วก็แหล่งกำเนิดแสงบริเวณด้านฐานกล้องนะคะ หากผู้ใช้นะคะใช้ Immersion Oil ร่วมกับเลนวัตถุหัวร้อยนะคะ ก็ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดทั้งตัวเลนวัตถุแล้วก็แผ่นสไลด์ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้หมุนหัวกล้องค่ะ ไปที่บริเวณด้านหลัง และก็นำถุงคลุมกล้องนะคะ คลุมเข้าที่บริเวณตัวกล้องค่ะ หลังจากที่ทำการคลุมกล้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้นำกล้องไปเก็บในบริเวณที่หลีกเลี่ยงแสงแดดและก็ความชื้นค่ะ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของกล้องนั่นเองค่ะ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ เรามีคู่มือทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับการศึกษาเพิ่มเติมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ของเราสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัทแกมมาโก้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด